โรงเรียนบ้านหนองแวงตาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษา ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง นางรุจิรัตน์ บุตรโคษา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงตาด และรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงพัฒนาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษรอบ หก เดือน ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ จัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning พัฒนานำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาสมีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาโดยพัฒนาและนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครู หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชุมชน เพื่อพัฒนาผู้เรียน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา งานอื่นๆ ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สพท ตลอดจนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม นักเรียนได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย นางรุจิรัตน์ บุตรโคสา รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงพัฒนา โรงเรียนบ้านดงพัฒนา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน นักเรียนจำนวน หกสิบ คน มีการบริหารจัดการโดยผู้บริหาร ส่งผลให้สถานศึกษาประสบผลสำเร็จในทุกด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีทักษะในการแสวงหาความรู้ สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนมีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา และเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม Active Learning สาม ด้านกายภาพ จัดสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สี่ ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และปฏิบัติงานตามเป้าหมายที่กำหนด ห้า ด้านความสัมพันธ์กับชุมชน ร่วมงานกับชุมชนในกิจกรรมและประเพณีต่างๆอย่างสม่ำเสมอ มีการสร้างเครือข่ายระหว่างชุมชน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายการพัฒนาคุณภาพครูให้จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สี่ คิว เอส ส่งผลให้ ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีทักษะในการแสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนักเรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรของสถานศึกษาที่ได้กำหนดเอาไว้ ส่งผลให้ ผลการคัดกรองการอ่านการเขียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลการคัดกรองนักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ด้านความสามารถทางคณิตศาสตร์ ไม่มีนักเรียนที่มีภาวะถดถอย ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนมีทักษะในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม นำภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เข้ารับการอบรม ประชุมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผลงานทางด้านการวิจัยและพัฒนาผู้เรียน ด้านผู้บริหาร มีการบริหารจัดการมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และปฏิบัติงานตามเป้าหมายที่กำหนด มีการบริหารงบประมาณที่โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ นำนโยบายของหน่วยงานบังคับบัญชาสู่การปฏิบัติ ส่งผลให้ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สิบเอ็ด รางวัลระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก สี่ ด้านโรงเรียน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีการเรียนรู้ที่หลากหลายในท้องถิ่น ที่สอดคล้องการจัดการเรียนรู้ มีภาคี เครือข่ายในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยมด้านวิชาการ ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ